สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่น้องข่อยสู่ผู้ทุกคนมาพี่น้องมา ทอดปลาหมึก เดี๋ยว ลูบน้ำมันก่อน เขาติดมือ ไม่อย่างนี้จานเขาติดมือ มา หมู่เจ้า ทำไมจะกิน หมู่เจ้าเคยไปเห็นบ่ ซุมเขาเจ้ามาหาขายปลาหมึก ปลาหมึก ปลาหวาน ปลาขี้โกะ ซุมเขาเจ้ามาขายเงินเซ็นเนี่ย หมู่เจ้าเคยซื้อบ่ แบบว่า เขาเจ้ามาขาย เพิ่นสิลงชื่อไว้ เฮาเอาอิหยังอิหยังซี้นะ แล้วพู้นอีกเป็นเดือนพู้นเพิ่นจั่งมาเก็บ ขายปลาหมึกเงินเซ็น สมัยแต่กี้ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็สิมีคือกันล่ะ รถเขาเจ้าสิไปขี่ขาย ขายนำบ้าน ปลาหมึกเงินเซ็น เซ็นไว้จนว่ากินจนได้ลืม เขาเจ้าจั่งมาเก็บเงินค่าปลาหมึก <coughs> สมัยแต่กี้มี บ้านหมู่เจ้ามีบ่ ผู้ใดเคย นี่ปลาหมึกจั่งซี้ล่ะ มีหยังแหน่ล่ะฮะ ปลาหมึก ปลาขี้โก ปลาดาว กุนเชียง วิ่งทอด ผู้เฒ่าทอดให้กินไปโรงเรียน ห่อไป ห่อ ตอนเราก็ห่อ ห่อไปกินเที่ยง สมัยตั้งแต่ พ.ศ. 12 แม่นบ่หึ เออ <coughs> บ่แม่นดอก แม่น พ.ศ. 12 ดอก เอาปีแบบบ่แม่น ปี 40 40 หรือ 47 48 เนาะ แต่สมัยผู้ข้าเป็นเด็กน้อยวะ <laughs> ทอดแล้วก็ห่อไปโรงเรียน พอไปฮอดโรงเรียนบัดนี้ เพิ่นสิยำบักหุ่ง ถุงละ 2 บาท ถึง 3 บาท ยำใส่ถุงไว้ ไปตำเอาบัดนี้ ตำเอง เดี๋ยวเคียงเอาหยังมาให้ สมัยตะกี้วะ สมัยเรียนตั้งอยู่ ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 กินซุมกันนี่บัดนี้ ห่อข้าวไปจั่งซี้ ซื้อเส้นบักหุ่งไปตำ ตำแล้วก็ไปนั่งอ้อมวงกินซุมกัน โอ้ย แซ่บ คันมื้อใดได้ปิ้งไส้กรอกไปนำนี่ ปิ้งไส้กรอกจนว่าคืน <laughs> แซ่บคือเก่าอยู่ ทอดกรอบๆ อันนี้ตัวละคำพอดีพอดีเลย บ่เค็มแฮง ข้อยไปเห็นอยู่ร้านค้าร้านหนึ่ง ข้อยเลยคิดอยากทอดกรอบๆ พอดีแซ่บ แหก็บ่ได้ตึก มันหนาว <coughs> พอดีตึกกันเอาปลาตะเพียนมาปิ้งกับตำบักหุ่ง ก็หนาว มันคือจั่งหนาวบ่เลิกบ่แล้วแท้บุพี่น้องเอ้ย สิหมดเดือนกุมภาแล้ว กลางเดือนกุมภาแล้ว ก็ยังลมหนาววีๆ อยู่ ฝนก็บ่ตกจักเทื่อ แซ่บ บ่หมดดอก ทอดมันหลายซื่อๆ เพื่อกินแบบบ่าย 3 4 โมงแลงอีกเทื่อหนึ่ง ส่ำนี้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง นกเขาก็ขัน มันมีไก่ป่านี่พี่น้อง ขันเมื่อยามมื้อเช้า เขาเจ้าม้างป่าปลูกไว้ มันเลยออกมา แตกมันอยู่นำป่านำโนนนี่แหละ มากินข้าวกลางทุ่งพี่น้อง กินข้าวป่า มันเป็นตัวสิไปตึกแหแล้วก็สิห่อแกบไปนำปิ้ง อยู่กลางทุ่งก็สิแซ่บ แต่นี่หนาวโพด ลงน้ำบ่ได้ ลงได้อยู่ น้ำสาใหญ่ผมมันหลายอยู่ ถ้านี่ขาดลงหอม มันขาดลงหอมมาตึก แล้วก็ปิ้งกินอยู่ข้างคูสา โอ้ย คือสิแซ่บ โอ้ ได้การพี่น้อง ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วนะครับ เอ้า สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยพี่น้อง เป็นแรงเชียร์แรงใจให้ผมบอม พงศธร พันหล้อ คลิปต่อๆ ไปครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ แซ่บๆ คือเก่าแหละครับพี่น้อง